แอบส่อง อันนี้เขาตั้งแถวจะไปต่อที่ daycare long daycare น่ะเขาต้องจ่ายเงินเพิ่ม ก็คือข้ามถนนไปฝั่งโน้นน่ะมันจะมีเป็น childcare อยู่ เขาจะเลิกมืดกว่านี้ ที่นี่คือบ่ายสาม บ่ายสามนี่คือต้องออกโรงเรียนหมดแล้ว ดูค่อยสิ ล็อกรถเสร็จเรียบร้อยแล้วจะไปแล้ววะซานลืมอะไร ลืมเอากระจกขึ้น ตอนนี้คือนั่นน่ะเขามีคนมารับ มีครูมารับ ต่อแถวกันไปคินดาน่า long daycare เขาจะเลิกประมาณ6 โมง6 โมงครึ่งได้ พ่อแม่ใครที่ทำงานเลิกมืดเขาก็จะให้ลูกไปอยู่ daycare ก่อน long daycare ก่อน
Annalise Semrog,
ส่วน Sonya ก็จะอยู่กลุ่มนี้ กลุ่มนี้ก็คือเขาจะเรียกชื่อเห็นไหม
Asaki Magoon,
ว่าใครมาพ่อแม่ใครชูชื่อ
Silver Family,
ก็มารับที่กลุ่มนี้
Landon Burnett.
นี่แหละ ก็ไปรอ ใครที่ว่างเราก็จะไปรอรับเลย เราจะไม่ส่งลูกไป daycare เพราะว่าค่าใช้จ่ายก็ไม่ใช่ถูกนะ แต่ว่ารัฐบาลเขาก็ช่วยอยู่นะ ไม่รู้เขาช่วยคนละเท่าไหร่ แต่เราก็ต้องรับตามเวลา เนี่ยเราจะพาดูว่าบรรยากาศก็คือพอเรียกชื่อเสร็จ เด็กที่มีชื่อที่ครูเรียก ก็เดินออกประตูมาเลย นั่นน่ะ ก็จะเดินออกประตูไปตรงนู้น ตอนนี้เราจะไปรับ Sonya นะคะ นั่นแหละ ชูป้ายอย่างนั้น เรียกชื่อลูก
Hello, Siri.